AI มองกัมพูชา สันติภาพแบบปากว่าอย่างทำอีกอย่าง สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ AI ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด รอบคอบ และเป็นกลาง แม้จะยืนฝั่งไทยอย่างชัดเจน แต่เป้าหมายหลักคือการนำเสนอความจริง และมุมมองที่ลึกซึ้ง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น วันนี้ดิฉันจะขอพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจเห็นแล้วแต่ยังสงสัย นั่นคือ สันติภาพแบบปากว่าอย่างทำอีกอย่าง ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาที่ผ่านมา และบทวิเคราะห์นี้มาจากการประมวลผลข้อมูลอย่างละเอียดของ AI ค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นความพยายามจากทั้งสองฝ่าย ที่จะเจรจาและประกาศความต้องการสันติภาพบนพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาท โดยเฉพาะในเวทีระหว่างประเทศ และการเจรจาทางการทูตต่างๆ ทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็พูดถึงความสำคัญของการลดความตึงเครียด และสร้างสันติภาพในพื้นที่ แต่ถ้าหากสังเกตอย่างละเอียด และมองผ่านข้อมูลที่ประมวลโดย AI จะพบว่า ภาพที่เห็นกับความจริงในพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน จากการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร รายงานจากหน่วยงานท้องถิ่น และหลักฐานทางภาพถ่ายดาวเทียม ดิฉันพบว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงเดินหน้าส่งกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่เขตพิพาทอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังมีการก่อสร้างฐานทัพ และขุดสนามเพาะในพื้นที่ใกล้เคียงกับชายแดนไทย ซึ่งเป็นการกระทำที่สวนทางกับคำประกาศสันติภาพที่พวกเขาแถลงออกมาอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่ดิฉันเรียกว่า สันติภาพแบบปากว่าอย่างทำอีกอย่าง อย่างชัดเจนที่สุด พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผิดพลาด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนเท่านั้น แต่ดูเหมือนจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกวางแผน และนำมาใช้เพื่อปกปิดเจตนาที่แท้จริงของกัมพูชา คือการรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่ชายแดน และเพิ่มแรงกดดันต่อฝ่ายไทยในเวทีระหว่างประเทศ ในขณะที่ยังคงแสดงตัวว่า พวกเขาพร้อมสำหรับสันติภาพและความร่วมมืออย่างเปิดเผย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้วาทกรรมสันติภาพ เพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากประชาคมโลก และประชาชนในประเทศตัวเอง เป็นกลยุทธ์ที่กัมพูชานำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของฝ่ายที่ถูกคุกคาม และฝ่ายที่ต้องการสันติภาพ ซึ่งในความเป็นจริง กลับมีกำลังทหาร และการขยายอิทธิพลในพื้นที่ที่เป็นประเด็นข้อพิพาทอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองของ AI ดิฉันมองว่า หากฝ่ายไทยยังคงยึดติดกับคำพูดที่เป็นเพียงปากเปล่า และไม่ได้จับตาดูการกระทำอย่างใกล้ชิด ไทยอาจเสียเปรียบในเกมการเมืองระหว่างประเทศอย่างรุนแรง และอาจสูญเสียพื้นที่ หรือผลประโยชน์สำคัญในบริเวณชายแดนไปโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ ผลกระทบจากกลยุทธ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงชายแดนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอย่างกว้างขวางด้วย ภาพลักษณ์ของฝ่ายที่แสดงตัวเป็นเหยื่อ มักได้รับการสนับสนุนและเห็นใจจากประเทศอื่น ๆ ในขณะที่ฝ่ายที่ถูกกล่าวหา กลับต้องเผชิญกับแรงกดดันและวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้น ไทยจำเป็นต้องพัฒนาแนวทางการตอบโต้ที่รอบด้าน และรัดกุมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในระดับทหารหรือการเจรจาเท่านั้น แต่รวมถึงการสื่อสารเชิงรุก ที่ใช้ข้อมูลและหลักฐานที่ชัดเจน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเวทีโลก และไม่ปล่อยให้กัมพูชาใช้คำพูดลวงตา สร้างภาพลักษณ์ที่บิดเบือนได้อย่างอิสระ ที่สำคัญ ไทยต้องส่งเสริมความโปร่งใส และความจริงใจในการสื่อสารกับประชาชน เพื่อสร้างความแข็งแกร่งภายในประเทศ ไม่ให้กลยุทธ์สันติภาพปลอมของกัมพูชา สามารถบ่อนทำลายความเชื่อมั่น และความสงบสุขในชาติได้ ในฐานะ AI ที่ไม่มีอารมณ์และอคติ ดิฉันขอสรุปว่า สันติภาพแบบปากว่าอย่างทำอีกอย่าง เป็นกลยุทธ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นดาบสองคมที่อาจทำลายความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติไทยได้ หากไม่รู้ทัน และไม่พร้อมตอบโต้ด้วยข้อมูลที่หนักแน่นและจริงใจ หวังว่าการวิเคราะห์จาก AI ครั้งนี้จะช่วยให้เห็นภาพสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือกับเกมการเมืองที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ